เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะพาไปเดินงานเทศกาลหนังสืออุดรธานีครั้งที่ 8 นะครับ จัดที่เซ็นทรัลอุดรธานีนะครับ ตามผมมาเลยนะครับ เดี๋ยวไปเดินงานหนังสือกันครับ วันนี้นะครับ ช่อง AngPao PingAn Family พามางาน Book Carnival นะครับ เทศกาลหนังสืออุดรธานีครั้งที่ 8 นะครับ จัดที่เซ็นทรัลอุดรธานีนะครับ จัดอยู่ชั้น 4 นะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะครับ ว่าในงานมีอะไรบ้างนะครับ ด้านนี้จะเป็นหนังสืออ่านได้อ่านฟรีนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้างานแล้วนะครับ ข้างหน้านี่เป็นงานแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายแบบยาวๆเลยนะครับ เอาแบบยาวๆเรียวๆเลยนะครับ คลิปนี้ เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆมาซื้อหนังสือกันนะครับ เป็นหนังสืออ่านเล่นนะครับ ฝึกให้พี่อังเปากับน้องพิงการอ่าน เดินซอยไหนก่อนลูก เอาซ้ายมือก่อนเลยไล่ทีละซอยเลยลูก ครับลูก ว่าไงครับ
มันเหมือนตรงนี้ที่เขาจัดบ้านบอลน่ะ
โอ้โห
เริ่มจากซ้ายซอยกันเลยเดิน
ใหญ่มาก
ไม่ทำแล้ว
ทุกซอยเลย
หนังสือเยอะมาก
อ้าวงานหนังสือก็ต้องหนังสือเยอะธรรมดาอย่างนี้แหละ ตามมาเลยครับ หนังสือเยอะครับ มีหลายร้านมากเลยครับวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะได้ซื้อหนังสืออะไรบ้างนะครับ หนังสือในโลกวันนี้
อันนี้เล่มละ 20 บาท
เลือกดูเลย เล่มละ20 บาทครับวันนี้
คำสอนของผู้บวชตายเพราะโดนกินป่าบำบัดอันนี้ทั่วไปนะคะ เป็นหนังสือทั่วไป เซียนหุ้นรู้ไหมเซียนหุ้น
นี่ไง UFO UFO ไม่น่าอ่านอย่างนั้น UFO เนี่ย พิงเอาอะไรโลก
อ่านไม่ออกร้าน
ไหน อ๋อ ภายในงานเนี่ยนักเรียนนักศึกษามากันเยอะมากเลยนะครับวันนี้ นี่ครับมากันเป็นกลุ่มเลยครับ เยอะมากครับวันนี้คนเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงเย็นและ นักเรียนเขาเลิกเรียนพอดีหลังจากเลิกเรียนปุ๊บก็จะมาเดินงาน แบบนี้กันนะครับ มีทุกซอยเลยครับ ร้านเยอะมากครับ เดี๋ยวเรามาดูร้านนี้นะครับ Indie Book หนังสือส่วนมากจะลดราคาทุกร้านเลยนะครับ นี่ครับร้านนี้ก็ลด 15% นะครับ อันนี้ก็ถูกครับเล่มละ60 2 เล่ม100 บาท นี่ก็ถูกครับอุ๊ยเดี๋ยวเราชวนน้องหนึ่งอันมาดูดีกว่าครับ มีหนังสือไดโนเสาร์สามมิติด้วยพี่ยำเปาต้องชอบแน่ๆเลยครับ
มันเป็นหนังสือที่เคยซื้อไปคล้ายๆกันอ่ะ
ใช่อันนี้ดีกว่าเอาไดโนเสาร์ไหมลูก
เอาแบบอื่นที่มันสับ
เอาอะไรบ้างลูก ไม่เอาไม่เอาของเล่นลูกเรามาสัปดาห์หนังสือเราต้องซื้อหนังสือลูก
อันนี้น่าสนใจให้อังเปาฝึกอักษรไทยแล้วก็สระไทย
หยิบเลยเอาให้ผิงอันด้วย
อ๋ออ่าน
เอาให้ผิงอันด้วย เปลี่ยนอะไรลูก
จ้าจ้า
มาลูกมาแล้ว
เดี๋ยวก็
ทางนี้จะเป็นเล่มละ100 บาทนะครับ
อันนี้โมเดลอันนี้โมเดลร่างกาย
ไหน โมเดลซื้อไปไหมมีประโยชน์นะ เอาไหมให้ลูก
ดูไปกันดู
ดูไปก่อนแล้วดูไปก่อน
อันนี้อะไร
อันนี้หนังสือนี่ไงอันนี้อูโน่นี่ไงที่เขาเรียกกันอูโน่นี่ไง
คืออะไรอ่ะ
เกม ที่จะเป็นหนังสือนะครับเล่มละ35 บาท3 เล่ม 100
หัดวาดขนมหวานหัดวาดผักผลไม้เราแบบได้
อันนี้ก็น่าสนใจนะหยินนี่ ไหนอันนี้หนังสือการ์ตูนใช่ไหม
หนังสือหัดวาด
อันนี้เล่มละ25 บาท5 เล่ม100แล้วหนังสือระบายสีอันนี้หนังสือระบายสี
อ่านเอาไหม
ไม่ลูกมีสติกเกอร์ด้วย พิงอะไรไม่ลูก หนังสือระบายสีครับลูก
อันต้องเอากอไก่แล้วมั้ง
มีสติกเกอร์ด้วยลูก เอาไหมลูก เอาไหนบอกแม่เลย ไหนลูก ด้านนี้จะเป็นร้านนานมีบุ๊กนะครับ จะเน้นหนังสือการ์ตูนเด็กนะครับ เป็นการ์ตูนสี
เอาชีวิตรอดจากกร
น่าสนใจอยู่นะซื้อลูกไปอ่านไหม
คุกกี้รันนี้
นี่อันนี้น่าอ่านเนี่ยพ่อซื้อพ่ออ่านตอนเด็กผีทั่วโลก
ปาละ วิทย์ โอ
คือผีเวียดนามเนี่ย ชอบไหมลูก หนังสือการ์ตูน เยอะมากเลย
คุกกี้รันนะคุกกี้รัน
โคนันก็มีนะเปล่ามีโคนันด้วยเนี่ยมีแผนที่ด้วย
โอ้ ขออ่านไม่อ่าน
แผนที่ นี่มีไดโนเสาร์ด้วยเปล่า
ขอแอนนอ
ครับไหนเพียงอ๋อหนังสือครับลูก
ประเทศไทยเป็นรูปขวานหาดู
เห็นไหมเห็นประเทศไทยไหมเปล่า นี่เล็กๆนี่
นี่ไง เป็นรูปขวาน
ครับเพียง อ๋อหนังสือครับมีแต่หนังสือเท่านั้นเลย
เนี่ย
ครับ หนังสือโบราณใช่ไหมลูกนี่อันนี้ไดโนเสาร์นี่น่าสนใจลูก สนใจไดโนเสาร์ไหม ร้านนี้นะครับสถาปพรทัวร์4 เล่มลด 20% นะครับ ส่วนฝั่งนี้50 บาทครับทุกเล่มเลยหนังสือเยอะมากเลยครับ ส่วนมากจะเป็นนวนิยายนะครับ เยอะจริงๆครับ50 บาททุกเล่มครับร้านนี้ นี่ครับป้าย ฝั่งนี้จะเป็นโมเดลนะครับตัวต่อนะครับ มี150 บาทมี55 บาทนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น50 บาททุกเล่มเหมือนเดิมครับ นี่ครับหนังสือเยอะมากเลยครับ นวนิยายทั้งนั้นเลยนะครับ ด้านนี้จะเป็นหนังสือการ์ตูนนะครับเป็นแบบยกแพ็คเลยนะครับ ถ้าเป็นนิยายเนี่ยจะเล่มละ25 บาทนะครับถ้าเป็นการ์ตูนเนี่ยจะเป็นการ์ตูนแบบยกแพ็คนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นหนังสือนะครับลดราคาครับ เล่มละ50 บาทครับนี่ครับ50 บาท ถ้าเป็นยกแพ็คก็แพ็คหนึ่งประมาณ300 350 250ก็มีนะครับนี่ถ้าเป็นยกแพ็คนะครับ อันนี้คือแบบยกแพ็คนะครับ เดี๋ยวเราไปร้านต่อไปกันเลยครับ ร้านนี้ก็เล่มละ35 บาทครับ3 เล่ม 100บาท
อันนี้หนังสือชี้ทางรวยอันนี้
อันนี้หนังสือหุ้นเปลี่ยนชีวิต
ชี้ทางรวย
อันนี้นี่ไงเป็นหนังสือหุ้นทั้งนั้นเลยเนี่ยใช่มีแต่หุ้นแล้วก็รวยหุ้น
นี่พวกรวยหุ้นอ๋อพวกหุ้น
เป็นหนังสือเกี่ยวกับหุ้นนะครับมือใหม่เล่นหุ้น ด้านนี้จะเป็นมีของเล่นเด็กด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นหนังสือด้านนี้เป็นหนังสือของเมืองนอกนะครับ เป็นหนังสือนำเข้าหมดเลยด้านนี้ ตรงนี้ร้านนี้จะเป็นร้านขายสมุดจดนะครับ ถัดมาก็ยังเป็นสมุดอยู่เหมือนเดิม ด้านนี้จะเป็น หนังสือระบายสีนะครับสำหรับเด็กสวยมากเลยครับหนังสือระบายสี โซนนี้ก็จะเป็น หนังสือการ์ตูนนะครับเป็นการ์ตูนของผู้หญิงนะครับนี่ครับการ์ตูนผู้หญิงหมดเลย นี่นะครับการ์ตูนผู้หญิงทั้งนั้นเลยครับทั้งร้านเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นของ C1 Book นะครับ C1 เดี๋ยวเราจะมาหาซื้อหนังสือนิทานให้น้องผิงอันนะครับนี่ครับ
สำหรับเด็ก2-6 ป
ผิงอันกำลังเลือกอยู่นะครับตอนนี้
ี
ไหนอันไหนหนังสือของเด็กเนาะ ไหนซื้อให้ผิงอันหน่อย ผิงอันอยากมีหนังสือนิทานเอาเล่มไหนลูกผิงอันผิงหนังสืออะไรลูก ฮะ อันนี้หนังสืออะไรลูก อันนี้มันซอมบี้นี่พืชปะทะซอมบี้ลูกเกมที่พี่อังเปาชอบเล่นเนี่ยนี่ไงพี่อังเปาพืชปะทะซอมบี้ สนใจหนังสือเล่มไหนไหมลูกเดี๋ยวพ่อซื้อให้ลูก หยิบเลยลูกหยิบเลย C1 นะครับด้านนี้ โซนนี้ก็จะเป็นนวนิยายการ์ตูนผู้หญิงนะครับการ์ตูนผู้หญิงทั้งนั้นเลยครับตรงนี้ นี่นะครับตรงนี้จะเป็นหนังสือลดราคานะครับ4เล่มขึ้นไปลด 20% แต่ตรงนี้จะมีพิเศษนะครับ 1-3 เล่มลด 15% นะครับ หนังสือเยอะมากครับของ C1 มีทุกแบบเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ พยายามจะดูทุกร้านเลยนะครับว่าแต่ละร้านมีอะไรบ้างนะครับ ด้านนี้จะเป็นพวกหนังสือนานาชาตินะครับมาจากเมืองนอกเท่านั้นเลย เป็นหนังสือเก่าด้วยนะครับตรงนี้ ร้านนี้ทุกอย่าง20 บาท เลือกเลยลูกทุกอย่าง20 บาทลูก หนังสือมีทุกอย่างมีทุกแนวเลยนะครับ 20 บาทครับเฮ้ยอย่างเงี้ยน่าอ่าน
ส่วน มากก็จะเป็นนิยาย
ใช่ใช่อย่างนี้เขาชอบอ่านโดยเด็กซื้อให้ลูกอ่านเนี่ย
เอาตัวรอดปลอดภัยไปก่อน
ใช่ใช่มันเป็นเนื้อเรื่องด้วยการ์ตูนน่ารักด้วย เดี๋ยว นี่เลือกก่อนเลยเอาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยมันเป็นเนี่ยมีความรู้เนี่ย อันนี้คณิตศาสตร์เนี่ย เป็นมีบวกเลขด้วยเป็นแบบเป็นดาไปให้บวกเลขไปอย่างเงี้ย อันนี้นี่อันนี้ น่าอ่านน่าอ่านครับลูกเดี๋ยวพ่อดูหนังสือก่อนลูก อันนี้หนังสืออะไรเนี่ยเนี่ยนี่ไงมันจะเป็นนี่สีแบบเนี้ยน่าอ่านเห็นไหม เดี๋ยวหาเกี่ยวกับพวก เดี๋ยวนะพ่อหากับลูก ด้านนี้จะเป็นของเล่นนะครับนี่นะครับของเล่น แม่กับพี่อั่งเปากำลังดูอยู่นะครับ อันนี้เป็นลวดไฟฟ้านะครับ กำลังเล่นอยู่นะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นเลโก้นะครับเป็นเลโก้นะครับนี่ครับ เป็นเลโก้เป็นรูปรถต่างๆเลยนะครับเลโก้เยอะแยะมากนะครับเลโก้
มีคน
มีทุกแบบเลยนะครับ
แย่งกันนะของ
นี่ครับพี่อั่งเปากับน้องพิงอันกำลังเล่นกันอยู่นะครับตอนนี้
ทีละคนทีละคน
เดี๋ยวเราเดินดูกันต่อเลยนะครับ ด้านนี้ก็ขายหนังสือเหมือนเดิมครับ ทางนี้จะเป็นพวก นิยายวายนะครับลด 5-15% นะครับนี่ครับ ร้านนี้จะลด 15% นะครับ ตรงนี้จะเป็นหนังสือการ์ตูนนะครับฝั่งนี้ นี่ครับหนังสือการ์ตูนหมดเลยนะครับตรงนี้ การ์ตูนเยอะมากครับ นี่ครับ การ์ตูนลดราคาทุกเล่มเลยนะครับ เยอะจริงๆครับ ร้านนี้ขายการ์ตูนอย่างเดียวนะครับร้านนี้ เดินมาร้านนี้ก็จะเป็นหนังสือนวนิยายนะครับ เล่มละ50 บาทครับนี่ครับเล่มละ50 บาท แล้วก็จะมีพวกของเล่นมีพวงกุญแจขายด้วยนะครับ ร้านข้างหน้าครับ เด็กๆมุงกันเยอะมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นร้านอะไรนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นร้านหนังสืออีกแล้วนะครับ ตอนนี้AngPao PingAn ก็มาแวะอยู่ที่ร้านขายของเล่นนะครับ
มีอะไรที่น่าสนใจ
ป้าอยากได้อะไรอ่ะลูก อันไหนเหยิน
590
โอ้เป็นเพนกวินนะครับอันนี้ครับ เป็นเกมเพนกวินนะครับพี่อั่งเปาเหมือนสนใจอันนี้มากเลยนะครับ
อันนี้ดีนะคะเนี่ยเหมาะกับพวก
เป็นเกมฝึกสมองนะครับฝึกสมาธิด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นกันต่อเลยนะครับเยอะมากครับตอนนี้ เราก็เดินกันอยู่ในงานนะครับ หนังสือเยอะมากเลยครับตอนนี้มาทางนี้นี่มาทางนี้ลูกคนเยอะมากเลยร้านตรงนี้ลูกตามมาเลยลูกตามมา นี่นะครับหนังสือ ตรงนี้จะเป็นหนังสือ นิทานนะครับซื้อ2แถม1นะครับนิทานทั่วไปนะครับ
โอ้นี่สีสัน
อันนี้เป็นนิทานลูกสนใจไหมหนังสือนิทาน
พระอานน
นี่ครับหนังสือนิทานนะครับ เดี๋ยวเราจะดูหนังสือนิทานและซื้อไปให้เด็กๆฝึกอ่านกันนะครับ เอาไว้เล่านิทานก่อนนอนนะครับ นี่ครับหนังสือมีปลาบูทองมีสังทอง มีพระอภัยมณีไก่ทองก็มีจันทโคลบก็มานะครับสังสินชัยโคบุตรนิทานบุญมาหมดครับ พระสุทนมโนราก็มีประวัติพระพุทธเจ้าก็มีนะครับโสดน้อยเรือนงามรามเกียรติ์อุทัยเทวีโอ้มากันครบเลยครับ หน้านี้ก็จะเป็นนิทานนะครับ ภาพสวยมากเลยนะครับ มาทางนี้นะครับทางนี้จะเป็นพวก หนังสือเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะครับเอาฝึกภาษาให้เด็กๆนะครับ ร้านนี้น่าสนใจมากนะครับ เพราะตอนนี้พี่ยังเปาเรียนพิเศษภาษาไทยกับภาษาอังกฤษอยู่นะครับ น่าซื้อหนังสืออย่างนี้ไปให้พี่ยังเปาฝึกนะครับเอาไว้ฝึกในการเรียนนะครับ น่าสนใจมากนะครับและสีสันสวยงามด้วยนะครับ แล้วหนังสือเนี่ย น่าจะทำจากวัสดุที่ดีนะครับพอดูแล้วแบบมันลื่นๆนะครับน่าจะพังและขาดยากนะครับ มาแล้วครับพี่ยังเปา มาร้านขายของเล่นอีกแล้วครับมาร้านของเล่นอีกแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นหนังสือนิทานอีกแล้วนะครับ ทางนี้จะเป็นเลโก้นะครับนี่ครับเป็นเลโก้ไม้นะครับ มีหลายแบบมากเลยนะครับเลโก้ไม้นี่นะครับ มีสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ตอนนี้กำลังดูหนังสือสติกเกอร์ให้ผิงอันอยู่นะครับผิงอันชอบติดสติกเกอร์นะครับนี่ไง
เอาไหมเอา สีรีโมท
3D ไดโนเสาร์สนใจไหมน่าสนใจอยู่นะ 3D เนี่ยเย็นเนี่ย ใส่แว่นดูภาพสามมิติเกี่ยวกับไดโนเสาร์เพราะอ่างเปาชอบไดโนเสาร์มากเลย
เอาการ์ด
เอาไหนลูก เอาการ์ดไหมเอาไปฝึกศัพท์ภาษาอังกฤษไหมลูก
จับคู่ฝึกสมองกล่องเท่าไหร่คะ
เออ
อันนี้85เหลือ72 บาทครับ
72 บาท
เอาไหมเอากล่องหนึ่งครับมีกี่แบบครับมีกี่แบบ
เอาเนี่ยค่ะ
มีตอนนี้เหลืออยู่สี่แบบ
สี่แบบนะครับเอาไหนเลือกให้ลูกได้เย็น มันเป็นฝึกศัพท์ภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นคำศัพท์และเกมเล่นเกมจับคู่ครับ
อ๋อดีเลยครับ
อันนี้ไม่ใช่ศัพท์ภาษาอังกฤษครับเป็นเกมจับคู่เลย
จับคู่ใช่ไหมครับ
อ๋อ
เอาไหนเลือกอะไรลูก
เขาศัพท์ภาษาอังกฤษก็จะเป็น paragraph อย่างนี้
ครับ
จะเป็นเน้นแบบว่าฝึกสมองจับคู่
อ๋อครับผม
หรือไม่ก็เป็นจิ๊กซอว์อย่างนี้ก็จะเป็นคำศัพท์
อ๋อเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษใช่ไหมครับอันนี้
ครับผมเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษครับ
อันนี้กล่องเท่าไหร่คะ
อันนี้85เท่ากันครับเหลือ72
อันนี้เป็นยังไงอ่ะ
เอาไป animal ดิ animal จิ๊กซอว์ animal อ่ะ
แกะเลยครับ
เออน่าสนใจดีอันนี้
จะเป็นฐานให้แล้วก็แกะเป็นชิ้นออกมาได้ครับผมด้านหลังก็จะเป็นคำศัพท์
อ๋อเป็นจิ๊กซอว์
อ๋อ
หนามากไม่ต้องกลัวขาด
อ่างเปาทำอะไรลูก
จิ๊กซอว์ไหมจิ๊กซอว์
ปีกันจิ๊กซอว์ลูกเอาไหม
เอาเปล่าได้ทั้งกล่องเลยนะ
อ่าเอาอันนี้หรืออันนี้ เหมือนกันต่างกันยังไง
ต่างกันแค่สัตว์นี่แหละ
อ๋อโซนนี้จะเป็นหนังสือราคาพิเศษนะครับเป็นหนังสือระบายสีนะครับ ABC กไก่ขไข่เล่มละ20 บาทนะครับหนังสือระบายสี ตรงนี้ก็จะเป็นพวกหนังสือสติกเกอร์นะครับ20 บาท อันนี้จิ๊กซอว์ไม้ใช่ใช่ หนังสือเยอะมากเลยครับ ทางนี้ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับหนังสือเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับพวก Excel นะครับภาษา C นะครับ ตรงนี้จะเยอะมากเลยฝั่งนี้จะเป็นโซนหนังสือการ์ตูนนะครับพวกเกาหลีนะครับ ลด 20% นะครับจะขายแบบยกแพ็คนะครับ ขายแบบยกแพ็คเลยตรงนี้ลด 20% หมดเลยด้านนี้จะเป็นการ์ตูนนะครับเป็นเสื้อผ้าการ์ตูน นี่นะครับการ์ตูนหมดเลยด้านนี้ การ์ตูนเยอะมากครับ โซนนี้จะเป็นโซนการ์ตูนนะครับ การ์ตูนทุกอย่างเลย เลยไปเรื่อยครับนี่นะครับ เป็นการ์ตูนสวยๆทั้งนั้นเลยครับ เยอะมากครับเยอะมากวันนี้ มีแต่ร้านที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับ ร้านนี้จะเป็นหนังสือเด็กนะครับเล่มละ20 บาทนะครับซื้อ2แถม1นะครับนี่ครับหนังสือเด็ก หนังสือเด็กก็น่าสนใจมากเลยนะครับ ด้านนี้จะเป็นหนังสือเมืองนอกนะครับหนังสือนานาประเทศ ลด 30-70% นะครับด้านนี้ ด้านนี้จะเป็นศูนย์หนังสือจุฬานะครับ ศูนย์หนังสือจุฬาเนี่ยจะลด 10-20% นะครับ แล้วก็มีของสำนักพิมพ์จุฬาเนี่ยจะลด 15% นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นหนังสือ ทั่วไปนะครับถ้า 1-3 เล่มเนี่ยลด 15% 4 เล่มขึ้นไปลด 20% นะครับ ครับเดี๋ยวเราเดินมาดูเรื่อยๆครับ ตรงนี้เป็นมุมหนังสือม.ต้นม.ปลายนะครับลด 10-20% นะครับ นี่ครับน้องๆมาดูกันเต็มเลยนะครับ ด้านนี้จะเป็นนวนิยายนะครับ 1-3 เล่มลด 15% 4 เล่มขึ้นไปลด 20% นะครับนวนิยาย คนก็มาซื้อกันเยอะเหมือนกันนะครับนวนิยาย ด้านนี้ครับ20 บาทครับหนังสือ20 บาททั้งกองเลยครับเล่มละ20น่าสนใจมากเลยครับ ส่วนมากจะเป็นการ์ตูนกับนวนิยายนะครับ เดี๋ยวเราเดินดูเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เดินมาใกล้จะครบทั้งงานแล้วครับเดินเกือบทุกซอยเลยนะครับตอนนี้ เดินทุกร้านเลยครับแวะทุกร้านเลยนะครับตอนนี้ ด้านนี้จะเป็นหนังสือนวนิยายนะครับ50 บาททุกเล่มนะครับ อันนี้เกี่ยวกับประเทศต่างๆนะครับถ้าหนังสือเกี่ยวกับประเทศเนี่ยจะเล่มละ100 บาทนะครับ หนังสือเยอะมากเลยครับ ตอนนี้นะครับสังเกตดูคนมางานเยอะขึ้นนะครับคนมาเยอะมากนะครับงาน ร้านหนังสือก็เยอะนะครับ ตอนนี้เราก็พามาเดินเกือบทุกซอยเลยนะครับเดินเกือบทุกร้านเลยนะครับตอนนี้ โซนนี้จะเป็นหนังสือลด 50-70% นะครับ น้องๆนักเรียนนักศึกษาก็อยู่เยอะเหมือนกันนะครับร้านนี้มาซื้อกันเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราพาเดินไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับคนเยอะจริงๆครับงานวันนี้ ร้านนี้ก็ร้านอินดี้ Book นะครับลด 15-20% นะครับร้านนี้ ส่วนมากจะเป็นหนังสือจากต่างประเทศนะครับร้านนี้ เยอะจริงๆเลยครับ ร้านนี้เป็นนวนิยายและเป็นการ์ตูนนะครับเล่มละ20 บาทนะครับ ถ้าเป็นโซนนี้จะเล่มละ50 บาทนะครับ การ์ตูนนี่จะขายแบบยกแพ็คนะครับเห็นไหมครับ ยกแพ็คแบบนี้เลยนะครับ มีเยอะมากครับหนังสือการ์ตูน แต่ถ้าเป็นหนังสือทั่วไปเนี่ยเล่มละ50 บาทนะครับนี่นะครับ50 บาท โซนนี้จะเป็นของร้าน B2S นะครับนี่นะครับราคาหนังสือ มี199มีลด 20% ลด 30% หนังสือของ B2S ก็เยอะมากเลยนะครับ นี่นะครับที่ของร้าน B2S นะครับ โซนนี้จะเป็นร้านนวนิยายนะครับนี่ครับนวนิยายทั้งร้านเลยนะครับ เยอะจริงๆครับ ว่าไงลูกไปไหนมาฮะวิ่งทั่วงานได้ยัง ได้อะไรบ้างเนี่ยลูก ไหนแม่อยู่ไหนลูกพาพ่อไปแม่หน่อยเร็ว ไป
เป็นยังไงบ้างคะงานเทศกาลหนังสือวันนี้มีหนังสือให้เลือกมากมายเลยนะคะน่าสนใจเยอะมากๆเลยแล้ววันนี้คนก็เยอะมากเลยนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
หวาดเสียว